โปรนพเรามาถึงหลุมที่นักกอล์ฟ amateur ชอบที่สุด
ครับ
หลุมสุดท้าย
อืม
หรือเรียกได้ว่าหลุมเทอร์โบ ปกติก็มีสองแต้ม
ครับ
หรือบางคนบางทีสี่แต้มก็มี
อ่า ใช่ ก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเล่นกันนะ เล่น
อ่า
กับเพื่อนเนี่ยก็จะมีการเบิ้ลกันนิดหน่อยในหลุมสุดท้ายไม่ว่าจะหลุมเก้าหลุมสิบแปด
อ่า ใช่
ซึ่งหลุมเทอร์โบเนี่ยจะเป็นหลุมที่นักกอล์ฟจะตั้งใจเป็นพิเศษ
อ่า แล้วผลงาน
เพราะ ผลงานส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดี <laughs> นะครับ
<laughs> บางทีเอาหกไปกินเจ็ด
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องดีมากหรอก
อ่า
ก็สามารถที่จะชนะเพื่อนได้
อ่าพาก็สบายๆแล้ว แต่ถ้าเบอร์ดี้เนี่ย วันนั้นก็เรียกว่ามีค่ากับข้าว
อ่า ใช่ ถูกต้อง เวลาที่เล่นหลุมเทอร์โบเนี่ยข้อผิดพลาดก็คือว่าสกอร์จะไปเทนะไม่ว่าจะเป็น
อ่า
double triple อะไรเงี้ยสุดท้ายจะเป็นอย่างนี้ตลอด
ครับ
แล้วก็ในในหลายๆสนามเนี่ยหลุมสิบแปดเนี่ยมันจะเป็นหลุมที่ค่อนข้างยากด้วยซ้ำ
ถูกต้อง
นะครับอย่างเช่นที่เรายืนอยู่ที่สุภาพฤกษ์หลุมสิบแปดเนี่ยผมว่าเป็นหนึ่งในหลุมที่หลุมปิดที่ยากที่สุดเลยนะ
อืม
ถ้าใครเคยมาตีเนี่ยทางซ้ายเป็นน้ำตลอดแนว
โอ้โห
ทางขวาก็ต้นไม้เป็นป่าหมดเลย
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มีพื้นที่ landing area เนี่ยไม่เยอะมาก
ก็คือง่ายๆ คือใครรวบซ้ายเนี่ย
อืมไป drop
ก็เรียบร้อย
ไป drop เลย
drop ทันที
ใช่ถูกต้องส่วนออกขวาใช่ว่าจะปลอดภัยเพราะว่า
ป่าทั้งนั้น
มันก็ป่าทางนั้นก็ต้องเคาะมาอยู่ดีนะครับ
อ่า แล้ววิธีเล่นหลุมนี้
ครับ
หลุมเทอร์โบวันนี้เรามาอยู่กับโปรนบเนี่ย
ครับ อืม
เพย์เหมือนกับในคอร์สเนี่ย
อืม
นะครับผม Lesson in Course เนี่ย ถามว่าต้องเล่นยังไง
คือเอาแนวคิดก่อนแนวคิดการเล่นหลุมเทอร์โบเนี่ยคือสกอร์เราต้องไม่เสียอย่างนี้อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องมาเบอร์ดี้หลุมสุดท้ายหลุมสิบแปดเนี่ยผมว่ามันเป็นแนวคิดที่อาจจะ
อือฮึ อ่า
aggressive เกินไปจริงๆอ่ะเราเล่นพาร์ใหญ่อะหรือว่าแม้กระทั่งโบกี้เนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่ค่อยเสียหรอกนะถ้าคุณไม่ใช่โปรนะถ้าเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วไปเนี่ยผมว่าถ้าจบด้วยโบกี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้มากกว่าเสียดังนั้นแนวคิดแรกเลยคือคุณต้องไม่เทก่อนต้องต้องไม่ไม่มาทิ้งสกอร์หลุมสุดท้ายอ่ะเพราะอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมถ้าเรามาเสียหลุมสุดท้ายเนี่ยเราจะหงุดหงิดละเราจะรู้สึกว่ามันไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วอ่ะ
ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า ครับ อ่า
เออมันจะแก้ตัวไม่ได้ละยกเว้นที่นี่มีหลุมสิบเก้าพาสามมันมีพาสามเล็กๆ
อืม อ๋อปกติหลุมสิบเก้าเขาไปตีที่อื่น
<laughs> มีจริงๆอ่ะ
แต่ที่นี่มีจริงๆ
มีจริงๆมีจริงๆนะครับที่สุภาพฤกษ์นะครับแต่ว่าหลุมสิบแปดเนี่ยส่วนใหญ่ทุกสนามก็จะเป็นหลุมสุดท้ายเราแก้ตัวไม่ได้นอกจากจะพังในหลุมนี้แล้วมันจะติดความข้องใจไปจนถึงบ้านเลย
โอเค อ่า อ่า
ดังนั้นต้องห้ามเทนะครับเราไม่มีโอกาสแก้ตัวเพราะฉะนั้นช็อต tee off หรือว่าช็อต tee shot เนี่ยมีความสำคัญมากๆผมมีความคิดว่ามันควรจะต้องให้อยู่ในแฟร์เวย์หรือว่าอย่างน้อยอ่ะ
ครับ ไว้ก่อน
in play ไว้ก่อนนะครับ
อ่า
ดังนั้นอ่ะวิธีการที่จะต้องทำให้ in play เนี่ยมันมีวิธีการก็คือว่าถ้าเราพยายามที่จะตีตรงๆเนี่ยมันมีโอกาสที่พลาดสองทาง
โอ้โห แน่นอนเลย
ใช่ไหมครับอืม
เวลาตรงเนี่ย เวลาเราเล็งไปทางไหนอะ
ครับ อืม
ผลลัพธ์มันจะไม่ใช่ทางนั้น
ส่วนใหญ่มันจะไม่ซ้ายก็ขวาซึ่งเราเดาไม่ได้ถ้าเราตีตรงนะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้อง
อ่า
shape shot หรือว่าคุม ball flight ให้ไปในใดทิศทางใดทิศทางหนึ่งอ่าเพื่ออะไรนะเพื่อที่ว่าเราจะได้เดาได้ว่าลูกที่ออกไปเราต้องเล็งตรงไหน
อ่า อ่า
แล้วลูกเนี่ยมันจะเลี้ยวมาประมาณไหนอย่างนี้แล้วกันอืม
อ่า โอเค คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่านักกอล์ฟ ผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เก้าสิบเก้า เลยแล้วกันยังไงไม่มีใครตี
อืม
flight ball ตรงถูกไหม
อ่าถูกต้อง
มันจะต้องมีเลี้ยวไม่มีใครตีตรงไปไม้บรรทัดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
อย่างนี้ถ้า layout ของสุภาพฤกษ์โปรนพแนะนำว่าต้องเล่นยังไงสำหรับหลุมสิบแปดเนี่ย
อืม คือหลุมเนี้ยทางซ้ายเป็นน้ำทางขวาเป็นป่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเเราตกน้ำเนี่ยมันมันเสียหายเพราะเราต้องเสียแต้มเราได้
ครับ
drop ใช่ไหมดังนั้นถ้าเราถ้าแนะนำนะครับเราควรจะตี
อ่า
shape ให้เป็นช็อต fade อ่า fade ก็คือ
อ่า
พุ่งไปทางซ้ายขอบน้ำแล้วก็ fade ออกกลับเข้ามาเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้ามัน
ครับผม
fade แน่ๆเนี่ย fade นิดหน่อย fade มากยังไงก็ยังอยู่ใน area ที่เราเล่นได้
อ่าพอได้
อืมแต่ถ้าเกิดว่าเราตี draw สมมติเราเล็งกลางแฟร์เวย์แล้วตี draw เนี่ยถ้าเรา draw เยอะเกินไปเนี่ยตกน้ำทันที
อ่า
มันมีแล้วมันมีมันมีโอกาสแล้วกันที่เราจะเสียสกอร์แต่ถ้าเราตี fade เนี่ยผมว่าโอกาสที่จะเสียสกอร์เนี่ยค่อนข้างจะน้อยกว่า
โอเค
นะต้องเล่นช็อตที่เป็นช็อต fade ทีนี้มาดูว่าจะตีช็อตให้มัน
โอเค
fade เนี่ยในการตี driver เนี่ยตียังไง
อ่า
นะครับอย่างแรกเลยนะปักทีให้ต่ำก่อน
ปากทีตามอีกอืม
นะครับ อ่าสองนะครับก็คือพยายามเล็งเอาหน้าไม้เนี่ยเล็งไปที่ทางซ้ายจุดที่เราต้องการให้ลูกสตาร์ทอ่ะ
ครับผม
อ่าสมมุติว่าเราต้องการจะให้เบียดน้ำก็หน้าไม้เนี่ยเล็งไปขอบน้ำเลยไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวแล้วก็จากนั้นเนี่ยยืนแนวเท้าให้ซ้ายกว่าหน้าไม้ที่เราเล็ง
ครับผม
นะครับแล้วก็จากนั้นนะครับจับ grip ให้แน่น
ครับ
กว่าปกตินิดนึงแล้วก็สวิงให้เต็มแรงเลยรับรองว่าลูก fade แน่นอนเพราะว่าเวลาที่เรายืนแบบนี้เนี่ยเราจะได้แนวสวิงเป็น
โอเค
out to in บวกกับการจับ
อืม
grip แน่นเนี่ยจะทำให้หน้าไม้เนี่ยมันไม่พลิกปิดนะครับดังนั้นลูกมันก็จะ fade ออกมาแน่นอนเดี๋ยวต้องลองดู
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองดูดีกว่า
ครับ
โอเค โอ้โหเฟดไป
นะครับ ก็จะเห็นว่าลูกเนี่ยตีออกไปแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้พุ่งไปทางซ้ายตามที่เราคิดมากขนาดนั้นแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยลูกมันก็คือพุ่งหนีหนีอุปสรรคอะ
ครับ หนีน้ำแน่นอน
หนีน้ำแน่นอนนะครับ
อ่าลูกนี้ก็คือ
อยู่ขอบขอบละ
อ่า
อ่า
อินเพย์
in play ก็ยังเล่นได้เราสามารถที่เล่นช็อตสองไป
ตีได้ ครับ
ถ้า on ก็อาจจะได้ par ไม่ on ก็ไปลุ้นชิปเอาทำให้ par หรือเต็มที่เสียเต็มที่เลยนะโบกี้
โบกี้พอแล้ว
แต่สกอร์เทๆอย่าง double triple อย่างเงี้ยคุณตัดไปเลยไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
ไม่เกิดขึ้น อ่าเพราะว่ายังไงเนี่ยเรา หนีอุปสรรคไปแล้ว
ใช่ถูกต้องครับ
นะครับผมยังไงก็มีโอกาสที่สกอร์จะไม่เละมาก
อืม
นะครับถ้าสำหรับนักกอล์ฟ amateur เนี่ยยังไงเนี่ยผมว่าพาหรือโบกี้ก็น่าจะรอดแล้ว
พอแล้ว ใช่ครับ
ครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณโปรนพนะฮะสำหรับเรียกว่า trick ดีๆ on course มากๆครับ
ครับ